สวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับวันนี้ก็จะมาพูดถึงใน ลักษณะของการเชื่อมต่อเพจในลักษณะนี้นะครับเพจตัวนี้ไม่ได้หนามากนะครับคือวัตถุประสงค์ของการที่ผมจะนำไปใช้ครั้งนี้ก็คือว่าผมจะเจียผิวเรียบนะครับพอเจียผิวเรียบปุ๊บเนี่ย แนวเชื่อมมันอาจจะไม่แข็งแรงนะครับผมก็เลยทำการบากร่องวีนะครับคือผมทำเป็น double ก็คือเป็นบากร่องวีทั้งสองด้านเลยนะครับทางนี้เพราะว่า บางทีเวลาเราเชื่อมเนี่ย พอเราเชื่อมไปปุ๊บเนี่ย สมมุติว่าถ้าเกิดว่าเราใช้ต่อชนเป็น butt weld นะครับ หากเราใช้ต่อชนเป็น butt weld ธรรมดาแบบนี้นะครับ การเชื่อมทั้งสองฝั่งเนี่ยอาจจะไม่ได้ทำให้ชิ้นงานนะครับ ชิ้นงานตรงบริเวณพื้นที่สัมผัสตรงนี้มันละลายกลายเป็นเนื้อเดียวกันทั้งหมดนะครับเพราะว่าอัตราการซึมลึกมันอาจจะ เหลือตรงกลางนะครับนิดหนึ่งนะครับต่อให้เราเชื่อมทั้งสองฝั่งก็ตามนะครับมันอาจจะเหลือได้นะครับ ถ้าในกรณีที่เราจะ เชื่อมโดยที่ไม่บากร่องนะครับเราต้องใช้ไฟแรงนิดนึงนะครับเพื่อที่จะให้มันหลอมละลายหน้าสัมผัสเนี่ยให้มัน หลอมกลายเป็นเนื้อเดียวกันทั้งหมดนะครับซึ่งปัญหามันจะมี ตามมาเหมือนกันนะครับหากเราใช้กระแสไฟที่ค่อนข้างสูงนะครับเราเชื่อม ตอนเริ่มอาร์คเนี่ยมันจะไม่เป็นไรนะครับพอเราเริ่มเดินแนวมาเรื่อยๆเนี่ยบริเวณด้านท้ายนะครับ บริเวณด้านท้ายของสิ้นสุดเนี่ยมันจะขาดนะครับหากเราใช้กระแสไฟที่ค่อนข้างสูงนะครับ และอีกอย่างหนึ่งที่เราจะต้องเจออย่างแน่นอนนะครับหากเราใช้กระแสสูงนะครับงานเราจะไม่ตรงแบบนี้นะครับพอเชื่อมเสร็จงานมันจะแอ่นอย่างแน่นอนนะครับเนื่องจากความร้อนที่ สูงเกินไปนะครับ ความร้อนที่สูงเกินไปเนี่ยการหลอมละลายสูงๆมันไม่ได้หมายความว่าชิ้นงานเราบางทีมันอาจจะไม่แข็งแรงนะครับ เพราะว่าบางทีมันอาจจะเกิดเกณฑ์โกดนะครับคือลักษณะของเกณฑ์ที่มันโตผิดปกติไปนะครับตรงนั้นความสามารถในการรับแรงดึงมันจะต่ำลงเช่นเดียวกันนะครับตรงนั้นก็ ผมจะไม่เจาะลึกนะครับตรงนั้นมันจะเป็นโลหะวิทยาเกี่ยวกับงานเชื่อมไปนะครับก็คือตรงนี้นะครับ วันนี้นะครับ ผมบากร่องวีแบบนี้นะครับผมจะเชื่อมทั้งสองฝั่งโดยมีวัตถุประสงค์ว่าจะเชื่อมให้บางที่สุดนะครับบางคือ ให้มันเรียบที่สุดนะครับเพราะว่าผมจะเจีย เรียบแล้วก็เอา ชิ้นงานตัวนี้ไปใช้นะครับก็คือผมอยากให้มันเป็นเหล็กแผ่นเดียวกันนะครับแต่ว่าอยากให้ความแข็งแรงมันยังแข็งแรงเหมือนเป็นแผ่นเดียวกันทั้งแผ่นนะครับ ก็เลยต้องบากร่อง V ก็คือผมจะบากร่อง V แล้วก็เชื่อมนะครับร่อง V นี้เข้าไปนะครับโอเคเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะเป็นยังไงนะครับพวกกระแสไฟพวก condition ต่างๆผมจะขึ้นให้ดูนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไปลุยกันครับ
ผู้คน ที่
อันนี้เป็นแนวฝั่งแรกนะครับที่เราเชื่อมเข้าไปผมจะดันไฟเข้าไป สูงนิดหนึ่งนะครับเพื่อให้มันหลอมละลายเข้าไปทางด้านในนะครับเดี๋ยวเราจะมาพลิกเชื่อมอีกด้านหนึ่งนะครับ ครับก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับนี่เป็นชิ้นงานที่ หลังจากทำการเชื่อมเมื่อกี้นะครับ อันนี้ก็สแลกก็ล่อนออกมาเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองเคาะสแลกดูพร้อมกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูแนวเชื่อมใกล้ๆกันนะครับ อันนี้เป็นแนวเชื่อมนะครับแนวเชื่อมค่อนข้างแบนมากนะครับซึ่งเป็นไปตามวัตถุประสงค์ที่ผมต้องการนะครับเพราะว่าผมจะไปเจียเรียบนะครับแต่ว่าจะยังคงความแข็งแรงของแนวเชื่อมไว้อยู่นะครับเพราะว่ามันซึมลงไปใน ร่องวีของผมหมดแล้วนะครับก็จะได้ชิ้นงานที่ แข็งแรงเป็นเนื้อเดียวกันทั้งแผ่นนะครับเดี๋ยวผมจะไปเจียเรียบแล้วผมจะเจียฝั่งทางหน้าตักให้ดูนะครับ ว่ามันจะซึมลึกถึงกันไหมนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเราพลิกดูอีกด้านหนึ่งก่อนนะครับ เดี๋ยวดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เป็นแนวเชื่อมก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ซึ่ง แบนมากนะครับ เป็นไปตามที่ผมอยากได้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปเจียเรียบนะครับ แล้วก็ ผมจะเจียดูหน้าตัดฝั่งนี้นะครับ ว่าเหล็กทั้งสองแผ่นเนี่ยจะละลายกลายเป็นเนื้อเดียวกันไหมนะครับ เดี๋ยวเจอกันหลัง เจียเสร็จนะครับ ดูว่ามันจะซึมลึกไหมนะครับ บริเวณ2แผ่นนี้นะครับ ก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับ อันนี้เป็นงานหลังจากการเจียระไนหน้าแล้วก็หลังแล้วนะครับ ดูนะครับ ก็ เจียง่ายมากครับ เพราะว่าแนวเชื่อมมันไม่ได้นูนมากนักนะครับ แทบจะเรียบเลยนะครับ ก็จะได้ชิ้นงานที่ เป็นเนื้อเดียวกันจริงๆนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูฝั่งทางด้านข้างนะครับ ด้านหน้าที่ว่าเราบากร่องนะครับ ตรงนี้ผมเจียลงไปลึกพอสมควรนะครับ ไม่รู้ว่าจะมองเห็นไหมครับ เจียลงไปลึกพอสมควรนะครับ จะเห็นได้ว่าการหลอมละลายของชิ้นงานกลายเป็น เนื้อเดียวกันอย่างสมบูรณ์นะครับ นั่นหมายความว่า เหล็กนี้แข็งแรงมากนะครับ ทั้งหน้าตัดตรงนี้กลายเป็นเนื้อเดียวกันทั้งหมดเลยนะครับ ก็ลองเอาไปประยุกต์ใช้ดูนะครับ งานเชื่อมเป็นงานที่ค่อนข้าง ละเอียดอ่อนนะครับ ต้องอาศัยความเข้าใจพฤติกรรมของวัสดุ นะครับ ก็ ช่างเชื่อมที่ดีนะครับ อาจจะไม่ใช่ช่างเชื่อมที่เชื่อมสวยอย่างเดียวนะครับ ต้อง ดูออกว่างานไหนควรจะเชื่อมยังไงด้วยนะครับ อันนี้ผมมีวัตถุประสงค์ที่จะให้มันเป็นแผ่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ให้มันเรียบนะครับ แต่ว่ายังคงความแข็งแรงอยู่ ยังไงลองเอาไปประยุกต์ใช้ดูนะครับ เหล็กหนาๆยังไงเราก็ต้องบากร่องวีนะครับ ก็ จะได้ความแข็งแรงที่เต็มประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับ ก็ยังไงลองเอาไปประยุกต์ใช้ปรับใช้กันดูนะครับ เหล็กหนาผมแนะนำว่าควรบากนะครับ ถึงแม้เราจะเจียหรือไม่เจียนะครับ เราก็ควรจะบากร่องนะครับสำหรับเหล็กหนาๆนะครับ ตัวนี้ไม่ได้หนานะครับ ประมาณ6 มิล 7 มิลนะครับ ก็จะได้ความแข็งแรงที่ เป็นแผ่นเดียวกันทั้งแผ่นนะครับ เวลารับแรงก็จะกระจายแรงได้ทั่วทั้งแผ่นเท่ากัน ไม่มีจุดไหน รับแรงมากเกินไปน้อยเกินไปนะครับ เพราะว่ามันเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ ก็ จะทิ้งไว้ประมาณนี้นะครับ หวังว่าคงเป็นประโยชน์นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับคลิปบางคลิปเห็น เวลาแค่ไม่เท่าไหร่นะครับ แต่ว่าถ่ายจริงๆ ตัดต่อจริงๆ เป็นชั่วโมงนะครับ หลายชั่วโมงบางทีนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ